สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศิรินาถอมตพันธ์ ชื่อเล่นชื่อลูกตาลนะคะ
สวัสดีครับ ชื่อไพฑูรย์นามสกุลสุรพลครับ ชื่อเล่นแจ็คครับ ขอเท้าความนิดนึงนะครับพอดีเจอกันครั้งแรกน่าจะอยู่แถวแถวจุฬา แต่อันนี้แค่เจอกันเฉยๆยังไม่ได้ทำความรู้จักกัน ที่ทำความรู้จักกันจริงๆก็คือ มาเจอกันอีกทีหนึ่งอยู่ที่ซอยประชาสงเคราะห์28พอดีออกมาซื้อกับข้าว นะครับ ระหว่างแม่ค้าทำกับข้าวอยู่ เราก็จำกันได้นะ ว่าเคยเจอกันที่จุฬาก็เลยพูดคุยทำงานที่ไหนพักที่ไหนนะแล้วก็ขอ contact นะครับขอ contact เพื่อที่จะคุยกัน
ถ้าตลอดกาลมีจริง ขอให้มันเกิดกับรักครั้งนี้ ขอให้มันเป็นความรักที่ดี ก็ไม่รู้ตลอดกาลมันจะนานสักแค่ไหน ที่รู้คือฉันตั้งใจ อยากจะมีเธอไปตลอดกาล
ก็มีเหตุการณ์เนาะทางผมก็ได้ย้ายไปทำงานที่ศรีราชาครับ
ปีกว่าเนาะ
ทำอยู่ไปทำงานที่ศรีราชาอยู่ประมาณปีกว่า
ใช่ก็ได้ไปเที่ยว
อ่า
เกาะสีชัง เกาะอะไรนะเกาะล้าน
อ่า
เกาะสีชังสองครั้ง แล้วเขาก็ ทำอยู่ปีครึ่งแล้วก็ย้ายเข้ามากรุงเทพเอาคบกันมา7 ปี
ใช่ มันเริ่มจากการพูดคุยผมเข้าไปทักพูดคุยก่อนครับแล้วทีนี้เราเหมือนเรามาเติมเต็มอะไรให้กันมันก็เลย เข้ากันได้ดีนะครับแล้วก็ ตกลงคบกัน
เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดแต่เวลาเขาพูดอ่ะมันอะไรนะมันทำให้เรารู้สึกอะไรนะ อะไรนะรู้สึกว่าเอ้ย โอคนนี้โอเค ก็รู้สึกเขินแหละ
รู้สึกมีความสุขนะครับ ถ้าเราได้อยู่ด้วยกันเนาะมันไปเติมเต็มชีวิตซึ่งกันและกันนะครับเขาเป็นคนน่ารักเขาเป็นคน support คนดีครับ
เป็นคนที่ว่าจริงๆแล้วอ่ะอะไรนะชอบแบบคิดมากแต่เขาจะเป็นคนคอยแบบ อยู่ข้างๆคอยแบบให้กำลังใจหรือว่าถ้าเราทำอะไรที่แบบไม่ดีก็คอยเตือนสติเรา แล้วเหมือน บางทีที่แบบมันมีมุมที่เรา fail หรือว่าเจอปัญหาอะไรเงี้ยเขาก็อยู่ข้างๆตลอดเลยไม่เคยทิ้งสักครั้งเดียวค่ะก็ชอบเขาตรงเนี้ยแหละแล้วเขาเวลาที่เราใจร้อนเขาก็ใจเย็นแต่เวลาที่เขาใจร้อนเราก็ต้องใจเย็น แต่ก็ปกติจะมีแต่คนตามแต่เขาไม่ค่อยตามติดเราเท่าไหร่แต่เขาแบบอยู่ข้างๆเราเสมออะค่ะ
ต่ออย่างนี้ ตัวผมเองก็จะดูแล คุณลูกตาลเนาะให้ดีที่สุดนะเท่าที่จะทำได้ ถ้าจะสร้างครอบครัวด้วยกันอยู่อย่างมีความสุขครับ
ก็จะลดความเอาแต่ใจลงแกก็รักเขาคนเดียวแหละ <laughs> ค่ะ
ถ้าตลอดกาลมีจริง ขอให้มันเกิดกับรักครั้งนี้ ขอให้มันเป็นความรักที่ดี ก็ไม่รู้ตลอดกาลมันจะนานสักแค่ไหน ที่รู้คือฉันตั้งใจอยากจะมีเธอไปตลอดกาล เคยอธิษฐานขอดาวบนฟ้าให้ฉันได้มีความรักเข้ามา แต่สุดท้ายก็ผิดหวังจน เมื่อฉันได้พบกับเธอ ก็รู้เลยว่าฉันนั้นได้เจอ คนสุดท้ายของชีวิตมันจะพอเป็นไปได้ไหม ถ้าตลอดกาลมีจริง ขอให้มันเกิดกับรักครั้งนี้ ขอให้มันเป็นความรักที่ดี ก็ไม่รู้ตลอดกาลมันจะนานสักแค่ไหน ที่รู้คือฉันตั้งใจอยากจะมีเธอไปตลอดกาล มันจะพอเป็นไปได้ไหม ถ้าตลอดกาลมีจริง ขอให้มันเกิดกับรักครั้งนี้ ขอให้มัน เป็นความรักที่ดีก็ไม่รู้ตลอดกาลมันจะนานสักแค่ไหน ที่รู้คือฉันตั้งใจอยากจะมีเธอไปตลอดกาล ขอให้มันเป็นความรักที่ดีก็ไม่รู้ตลอดกาลมันจะนานสักแค่ไหน ที่รู้คือฉันตั้งใจอยากจะมีเธอไปตลอดกาล